คือชูรสพี่น้อง เอาแบบจะๆกันไปเลย ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว สวัสดีครับ ข้าวปุ้นพี่น้อง บ่ได้กินดนแล้วพี่น้อง ข้าวปุ้นเฮา เส้นเหนียวนุ่มมากเลยพี่น้อง เส้นนี่นุ่มมากเลย เฮาก็สิมาปรุงก้อยใส่อันปลาแดก ปลาแดกเฮาพี่น้อง ปรุง แล้วก็ผักพี่น้อง ผักเฮาก็ตั้งหากพี่น้อง มีอันหยัง นี่แหละพี่น้อง เฮาสิลงมานี่แหละพี่น้อง นี่แหละผักเฮา นี่แหละ โอหมูอยู่นี่แหละพี่น้อง นี่แหละ แล้วก็มีแหนมพี่น้อง แหนม อีตู้พี่น้อง อันนี้ก็อันผักยอดผักติ้วพี่น้อง ว่าสิไปเก็บยอดกฐิน เห็นมันงามหลาย อยู่อันข้างคันไถนานะพี่น้อง ข้างอันดินอยู่หั่นนะพี่น้อง ว่าสิไปเก็บแล้วพัดอีแม่ไปถางถิ่มบ้านนี่ โอ้ ยอดงามๆหนึ่ง เลยบ่ผิดแผนครับพี่น้องเอ้ย บ้านนี่ ก็เลยได้ผักอันนี้มาบ้านนี่ ยอดกฐินงามๆพี่น้อง ว่าสิเอาไปกินกับข้าวปุ้นนี่ล่ะ นี่ล่ะ มา เอามาปรุงพี่น้องบัดนี้ ปรุงกันบัดนี้ ปรุงแบบบ้านๆเฮาเลยพี่น้อง น้ำปลาแดก โอ้ย เข้มข้นไปเลยพี่น้อง ลองเบิ่งแล้วกันพี่น้อง สามสี่ช้อนลงมาแล้ว น้ำปลาพี่น้อง น้ำปลา แบบ เอาแบบให้เห็นเลยพี่น้อง มัน นี่ คือชูรสพี่น้อง เอาแบบจะๆกันไปเลยพี่น้อง มักว่ามักจั่งใดพี่น้อง ถ้าบ่พอเฮาใส่อีกได้พี่น้อง เป็นซองพี่น้อง เอาพริกก่อนเด้อพี่น้อง พริกเฮาก็เผ็ดแท้ๆนะพี่น้อง พริกเฮาก็เผ็ดเด้อพี่น้อง โอ้ย เนาะ น้องผักเฮา หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง ผักเฮา บ่ได้อย่างหลายแนวเลยพี่น้อง อย่างเดียวพี่น้อง สองอย่าง อีตู้เฮา ต้องย้านพี่น้อง อีตู้เฮาหลาย อีตู้เฮาหลายพี่น้อง ปลูกหลายนะพี่น้อง พี่น้อง เหนียวเด้งเลย สาวด้วยมือเลยพี่น้องบ้าน แบบนี้แหละพี่น้อง ต้องเราใจพี่น้อง พริก โอ้อืดน้ำลายเลยพี่น้อง เฮ้ย พี่น้อง ว่าสิเอาหยังมาลืมพี่น้องอย่างเดียวเลยพี่น้อง มะนาว แล้วมันขาดหยัง ลืมมะนาวพี่น้อง โอ้ยบ่เป็นหยังพี่น้อง แซ่บพี่น้อง นอตติ้ว ส้มแทนกันพี่น้อง นอตติ้วเป็นส้มแทนพี่น้อง ว้า โอ้ย ครับ โอ้คัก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 คือกันพี่น้อง นำข้าวปูนมาดูหรือเปล่า แบบ ไปแล้วน้องไปแล้ว สุดยอดเลยน้องปังปังปังไปแล้วพี่น้อง ดังดีแน่เลยว่ะ เข้ากองเบิดพี่น้องเลย กินมันนี่ก็แซ่บพี่น้องเลย <coughs> โอ้ย อากาศก็ครึ้มเป็นเจอพี่น้อง กินกับ อัน เข้ากันพี่น้อง นักติ้ว คลิปกินข้าวปุ้นนี่ก็ <coughs> เพิ่นส่งข้อความมาทาง อัน Facebook พี่น้องเลย เพิ่นว่า กินข้าวปุ้นแล้วก็ มีผักหลายๆพี่น้องก็ได้หามาได้ซ้ำตามมีตามเกิดแล้วน้อง นี่แหละผักเฮากับอันนี้แหละ กินข้าวปุ้นซะผักหลายๆอะไรพี่น้องมาเพิ่นว่า ทีมงาน โอ้ย เดี๋ยวจัดให้เลยพี่น้อง บนเหนือบ้าก็แรงพี่น้องจัดให้เลยพี่น้อง โอ้คัก ลองเบิ่งเสียงใหม่นะพี่น้อง ฝนตก พาไปทุ่งนาพี่น้องฝนตกมันทำมัน น้ำซึมเข้าฟองน้ำมันนะพี่น้อง ลองฟังเสียงมึงมันสิตายหรืออันยังไงน้อง ถ้ามันตายก็ เสียงก็ดังมาแห้งเนาะ ต้องไปปรับเอายวน ไขมาเตอร์เนาะ ไมค์ยังบ่พอพี่น้อง ไปปรับเอาอยู่ ไปตัดต่อแล้วไปปรับไมค์อยู่ ใครมาเติมอีกต่อหนึ่งให้พี่น้อง ให้มันเสียงมันดัง แต่ว่าเฮ็ดคลิปกินเนี่ยใช้ไมค์พี่น้อง ถ้าเฮ็ดคลิปพวกนั่งกินมา แต่ว่าเฮ็ดคลิปนอกสถานที่ก็ยังเว้าธรรมดาพี่น้อง บ่มีไมค์ คัก โอ้ย แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย เบิดละ เบิดไวพอพี่น้อง อีกจักโลนึงพอดีพี่น้องเอ้ย อีกโลพอดี เบิดแล้วพี่น้อง กำลังสิคักๆ นะพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บพี่น้อง โอ้ย กดแชร์ไปเลยพี่น้อง แซ่บเผ็ด โอ้ย คัก คลิปเนี่ย สุดยอด สุดยอด น้ำปลาแดกเขาก็ได้การดีใช่ไหมน้อง น้ำปลาแดกต้มเฮา โอ้ย ใส่สี่ช้อนนัวพอดีพี่น้อง ได้เจอขนาดเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ อยู่แขน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง มีเมนูหยัง คลิปนี้ก็กินข้าวปุ้นแบบบ้านๆ เฮาไปก่อนพี่น้อง ง่ายๆ ปรุงแบบน้ำปลา ผงชูรส ปลาแดก ผักกะหมดแล้ว ผักอีตู่พี่น้อง ผักที่หาได้เฮานะพี่น้อง เอามากิน หาได้แบบปลอดสารนะพี่น้อง คลิปนี้ก็